ตรงนี้ก็ขอให้นึกไปดูให้ดีว่าในวันหนึ่งวันหนึ่งเรามันมีเรื่องสองอย่างนี้คือเรื่องได้เรื่องเสีย เรื่องได้เรื่องเสียเรื่องดีใจเสียใจ เรื่องยินดียินร้ายเรื่องได้เรื่องเสียมีเท่านี้วันหนึ่งวันหนึ่ง ปัญหามีเท่านี้ จะได้ก็ระวังให้ดี มันจะเป็นการได้ชนิดที่จะทำให้ ขาดทุน นึกถึงคำกลอนอีกบาทหนึ่งว่าถ้าจะได้ได้ให้เป็นไม่เป็นทุกข์ คำว่าได้ให้เป็นไม่เป็นทุกข์ มันต้องได้ชนิดที่ตรงกันข้ามที่คนก็ได้ได้ได้กัน คนที่เขาได้ได้กันตามภาษามันเป็น ได้ ด้วยกิเลสเพื่อกิเลสของกิเลสเป็นคนตักกละ นี่ก็ได้ไม่เป็น คือเป็นทุกข์ ถ้าได้ให้เป็นนะมันได้อย่างที่เรียกว่าไม่ได้ที่คนธรรมดาเรียกไม่ได้คือไม่เอา มันได้อย่างที่ไม่เอา เหมือนที่ไปซื้อของที่ตลาดไม่เอาอะไรมานะ มันได้ให้เป็นไม่เป็นทุกข์ ได้เมียได้ลูกได้ผัวได้เงินได้ของได้อะไรก็ตาม ถ้าได้เป็นตามวิธีนี้แล้วก็ไม่มีความทุกข์ แต่นั้นมันอาจจะมีปัญหาอย่างอื่น ไม่ฝ่ายเรามันไม่มีฝ่ายอื่น มันก็เป็นเรื่องรบกวนกัน แต่พูดโดยเนื้อแท้ในฝ่ายบุคคลผู้มี สติปัญญา มีความรู้เท่าทันในสิ่งเหล่านี้ ได้ให้เป็นไม่เป็นทุกข์ ยามจะเป็นเป็นให้ถูกตามวิธียามจะตายตายให้เป็นให้สุดดีถ้าอย่างนี้ไม่มีทุกข์วันเอ่ย มันเรื่องเดียวกันกันนี่ ที่พอเรามองดูโดยทั่วไปคนทั่วไปเขาไม่เป็นอย่างนี้ มันก็ต้องเป็นทุกข์ มันเอาข้างไม่ได้ ไว้จะดีกว่ายังทำง่ายกว่า ข้างที่จะสละหรือสลัดออกไปทำง่ายกว่า ที่จะพูดว่าได้ให้เป็น ที่จริงได้ให้เป็นนั่นคือรู้จักสลัดออกไปในการได้นะ เป็นการได้ที่ไม่ได้เอาอะไรมา แต่เขาฟังไม่ถูก ผมก็ถูกหาว่าบ้าบอในคำพูดชนิดนี้อยู่เสมอ เขาฟังไม่ถูกเขาก็ผมว่าเขาก็พูดว่าผมพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ มันก็พยายามพูดภาษาธรรมดาที่สุดนะให้รู้จักสิ่งอีกสิ่งหนึ่งซึ่งมันซ่อนอยู่หรือมันแฝงอยู่ ในคำเหล่านั้น มันกลายเป็นภาษาคนละชั้นอย่างที่เรียกว่าภาษาคนภาษาธรรม แต่มันค่อยๆขยับมาทีละนิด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 ไม่ถึงกับ หันหลังให้กันเสียทีเดียว ไปนึกถึงเรื่องเด็ก เมื่อกี้นี่ เอาดอกไม้ไว้ดมเองก็เอาให้คนอื่นเสียไหนสบายกว่า มันก็ไม่ไกลกันนักกับความรู้สึกของคนธรรมดาที่อาจจะรู้สึกได้ โดยไม่ต้องอาศัยธรรมะชั้นลึกซึ้งชั้นสูงสุดนะ แต่มันก็เป็นไปในฝักฝ่ายของไอ้ธรรมะชั้นสูงสุด ถ้าเผอิญเด็กคนไหนมันไม่ได้คิดว่าจะให้โดยวิธีอย่างนี้นะแต่เผอิญมันได้ให้ไป เด็กบางคนมันเผอิญมันได้ให้ดอกไม้นั้นไปแก่เพื่อน แล้วมันมาเกิดความรู้สึกอย่างนี้อยู่ได้มันรู้ธรรมะข้อนี้โดยบังเอิญโดยไม่เจตนาโดยไม่รู้สึกตัว มันก็เป็นเด็กที่เข้าถึงธรรมะพรวดเดียวลึก กว่าเด็กอีกตั้งร้อยตั้งพันตั้งหมื่นตั้งแสนหรือกว่าคนโตโต หัวงอกแล้วตั้งหมื่นตั้งพันตั้งแสนซึ่งไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้ ให้เรื่องได้เรื่องเสียเรื่องนี้ระวังให้ดี จะได้เป็นพระที่ดี ดีอยู่ที่ละพระอยู่ที่จริง อย่าเป็นพระทำการค้า จะใช้วาจาพูดประจบประแจงให้เขา ให้ หรือว่าทำสิ่งของขึ้นแลกเปลี่ยนเพื่อให้เขาให้ เมื่อความต้องการเขามีมากกว่าเขาก็ตอบแทนในสิ่งนี้มากกว่าที่เราลงทุน อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องให้ไม่ใช่เรื่องสละไม่ใช่เรื่อง ทำให้หมดไปซึ่งตัวกูของกู ไม่ควรจะอยู่ที่นี่ขอเชิญไปอยู่ที่อื่น นั้นถ้าอยากจะอยู่ที่นี่ ก็เหมือนกับที่พูดมาแล้วหลายหลายครั้งหลายหนหลายสิบครั้งหลายสิบหน กินข้าวจานแมวอาบน้ำในกูเป็นอยู่เหมือนตายแล้ว ทำงานไม่เพื่อตัวกูของกูแต่ประการใด ทำงานให้ความว่าง ผมเป็นผู้รับคำด่าเอง พอพูดบ้าบ้าบอๆอะไรก็ไม่รู้ ทำงานด้วยจิตว่าง ยกผลงานให้ความว่าง กินอาหารของความว่าง เป็นอยู่เหมือนกับตายแล้ว นั่นเป็นเครื่องทดสอบที่ดี ในประโยคสั้นๆที่ว่า ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อจะให้สบายก็ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อจะเอา ไปปรับปรุงให้มันเข้ารูปอย่างนี้ มันก็เลย เข้าชุดเข้าเซตกันหมดไปแล้ว กินข้าวจานแมวมันสบายกว่ากินสำรับคับค้อนกิน อาบน้ำในคูมันดีกว่าอาบน้ำในห้องน้ำที่กำลังคิดจะสร้างจะทำกันอยู่ ด้วยความฟุ้งเฟ้อ ที่อยู่อย่างไม่มีตัวฉันที่คนอื่นเขาเห็นว่ามันเป็นเรื่อง เหนื่อยเปล่าๆไอ้เราคิดว่านี่ มันดีที่สุดสบายที่สุด อยู่บนโคนอยู่โคนไม้สบายกว่าอยู่ในกุฏิหรือกระท่อม อยู่โคนไม้ตามแบบพระพุทธเจ้าท่านสอนหรือท่านขอร้อง เราก็ตกลงกันในวันบวช อุปสมบท ที่บอกอนุศาสน์นี่ก็ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เล็กน้อย ที่อยู่โคนไม้มันสบายกว่าอยู่ในกุฏิ เล็กๆนั่น ไอ้ก็อยู่กุฏิเล็กๆมันก็สบายกว่าอยู่ในตึก ปราสาท หรือวิมานใน เมืองเทวดา ถ้ามาอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็จะสอนในวันบวชพยายามให้อยู่วิมานอยู่ปราสาทจงพยายามพยายามให้อยู่วิมานอยู่ปราสาทแทนที่จะว่า อยู่โคนไม้นั่นโคนไม้นั่นที่สงัด จงใช้มันให้เป็นประโยชน์อย่าต้องเป็นผู้เสียใจในภายหลัง พยายาม อยู่นอกกุฏิกันบ้าง ผมรู้สึกว่า ยังอยู่ในกุฏิกันมากเกินไปที่เห็นอยู่นี่ เดี๋ยวจะว่าหาผมเอาเปรียบหรือโกหก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมมันแก่ มันเอาจะอยู่ในกุฏิมากเกินไป ถ้าเอากันเมื่ออยู่ที่สวนโมกข์ที่ภูมิเรียงแล้วก็ เอาอย่างนั้นนะ ผมไม่ได้อยู่ในกุฏิเหมือนกับที่เดี๋ยวนี้ หัวค่ำก็มันอยู่ในกุฏิไก่ขันก็ไม่ได้อยู่ในกุฏิ มันก็อยู่ตามไปข้างนอก เพื่อชิมรสข้างนอกเดินไปเดินมา จนทางลึกมันก็ เป็นในรถไฟมาขูด ก็มันไม่ได้เดินไปไกลๆมันเดินไปเดินมา มันมืดมันเดินไปไหนไม่ได้เราก็เดินไปเดินมา เพื่อคิดเพื่อนึกเพื่ออะไรไป ในเวลาเดินนั่นแหละดีกว่านอนคิด